นี่ครับตรงนี้กับบ่อกบครับผม เพราะว่าก็จะเอามาเลี้ยงคู่ปีเนาะหมองนี้
ครับผม
เพราะว่านี่เริ่มแล้วครับผมเริ่มจะเลี้ยงกบ เริ่มแรกก็ซื้อมาเอาเป็นหวกเป็นรุ่นแมนรุ่นหวกเขาก็จะได้หลายตัวกว่า
เป็นฮวก อืม
ถ้าเขาไปซื้อตัวละบาทเขาก็จะได้หน่อยเนาะเพราะว่า
ครับผมฮวกเขาซื้อแบบไหนเป็นกิโล
แมน
กิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลละสองร้อยครับ
สองร้อย
ครับ
อืม
ถ้าเขาซื้อหวกมากก็จะถ้าใหญ่ขนาดนี้ก็จะตกเก็บตัวละสองบาทแล้ว
ตัวละสองบาทเนาะ
ครับ
ตัวละสองสองบาทก็
เขา
ก็สองร้อยบาทก็ได้ร้อยตัว
แมน
ซื้อหวกมาได้หลายกว่านั้น
ครับ
ครับเปอร์เซ็นต์รอดหลายไปไหนครับซื้อหวก
เปอร์เซ็นต์รอดนี่โอ้รอดหลายด้วยครับนี่เหลืออยู่ประมาณเกือบพอสองพันตัวคนนี้นี่
ครับผม อืม
ครับนี่นี่ใหญ่ขนาดนี้นี่รอดแล้วครับนี่
อันนี้คือรอดเบิดแล้ว
แมนแต่ว่านี่ก็ยัง บ่รอดจากกินกันเด้ครับนี่
อืม
เขาต้องคัดแยกอีกเทื่อนึง ก็
กบเขากินกันแมันบ่ครับ
ครับเพิ่นเป็นแบบเพิ่นกินกันอยู่แล้วกบเขาต้องคัดแยกรุ่นใหญ่นี่คือจังสิเพิ่นใหญ่ขึ้นมานี่เขาต้องแยกออกอีกเทื่อนึง
อืม อืม ต้องแยกออกอีกทีนึง
ครับถ้าบ่แยกบ่ได้ตัวใหญ่ล่ะจะมากินตัวน้อยเฮาเบิดนี่
ครับผมอืมเขาก็เลี้ยง
ครับเพิ่น
เขาก็เลี้ยงแบบว่าให้มันเป็น ครึ่งบกครึ่งน้ำ
แม่นต้องมีน้ำนำ
ครับผม อืม
เพราะว่ากบเพิ่นจะครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่แล้วเฮาก็เฮ็ดบ่ยากครับสแลนนี่ก็
ครับ
ไอ้ผ้ายางดำเนาะ
ครับผม
เฮาก็เอามา ปูไว้ข้างล่างเลยก็ขุดเฮ็ดเป็น
อืม
คลองร่องน้ำไปประมาณสิบเซนหรือยี่สิบเซน
ครับผม
ลึกลงไปนะครับ
ครับผม
เพื่อเฮาจะให้กบได้อยู่น้ำแล้วก็อยู่บกนะครับเพราะว่ากบเฮาจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่แล้ว
อืม ครับผม
ปกตินี่ตรงนี้ถ้าฮอดนาดำหน้านี่ ผมบ่ได้ใส่ผ้ายางดำเลยเด้ครับนี่
ครับผม
ก็คือน้ำตรงนี้ที่ยืนนี่จะเป็นห้องน้ำไหลเลย
อันนี้เป็นคลองน้ำน้ำไหลเลย
ครับ
น้ำคือสามารถหมุนเวียนได้
แมน แมน
อ๋อคือผ่านเข้าไปในกระชังเนี่ยได้เลยแม่นบ่ครับนี่
ก็คือ ถ้าแมนนี่ก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นหม่อง คลองระบายน้ำนี่ครับไหลลงไปให้หน้าเลย ก็คือน้ำเวลานั้นเพิ่นจะไหลระบายออกไปเลย
อืม ครับกบก็อยู่นี่
แมน
ได้
กบอยู่นี่
ครับผมเฮ็ดง่ายๆเนาะเฮ็ดใน
ครับ
เฮ็ดบ่อในคลองน้ำเลยบ่นี่
แมนครับเป็นคลองรองน้ำเขาเลยหม่องคลองรองน้ำที่เขาปล่อยน้ำออกจากป่าไปนี่นะ
ครับผม อืม เขาบ่หนีบ่ครับ เขาบ่หนีบ่
บ่ครับบ่หนี เพราะว่าเขาจะเฮ็ดเป็น
อืม
แพดำแพแพเขียวนี่ล้อมไว้เลยนะครับ
ครับผม
ข้างบนเขาก็ต้องกันนกไปน้ำแน่
อืม
เพื่อเฮา บ่ค่อยได้อยู่นะ
ครับผม
ถ้าเฮาอยู่นี่อยู่สวนน้ำนี่ก็บ่เป็นหยังเฮาอยู่ด้วยเพราะว่านี่ก็
ครับผม
เวลาเฮาไป เฮ็ดงานน้ำแน่เนาะหลายคนก็ไปเฮ็ดงานนำแล้วก็ชั่วเจ็บมาเฮ็ดสวนนำจังซี่นะครับ
ครับผม อืม ครับผม
เฮาก็ต้องมีเนี่ยป้องกันไว้ บ่ซั่นกลับมายามมื้อแลงกบหาย
อืม ครับผม
<laughs> ครับผม
ศัตรูของเขานี่ มันมีอย่างที่ว่าหนักๆนะครับ ว่าพวกเลี้ยงกบเลี้ยงหยังนี่ครับ
ครับสิมีนกแหละครับ
นก
แม่นนกนี่คือนกพวกนกเจ้านกกดจังซี่นะ
นกกระปูดนี่เนาะ
ครับแม่นถ้าเฮาเฮาบ่อยู่นำนี่ก็คือแป๊บเดียวเพิ่นก็มาสามารถกินของเฮาได้แล้ว
อืม
เพราะว่าเจอปีกายนี่ก็เจอหลายแฮงครับ
ครับผม
ครับ
อืม
ก็เลยปีนี้ก็เลยต้องเฮ็ดไว้ก่อน
เฮ็ดกันไว้
แม่น
ครับผมโรคพวกงูพวกหยังนี่ครับมัน
งูนี่ก็เพราะว่ามันจะมีแนวกันไว้อยู่เพิ่นจะค่อยเข้ามาบ่ได้นะครับ
อืม
ครับถ้าเราปล่อยแบบโล่งๆไว้เลยมีสิทธิ์นะครับ
มีสิทธิ์เนาะครับคือเขาป้องกันศัตรูพร้อมเนาะ
แม่น ครับครับ
อันดับแรกการเลี้ยงกบเขาก็ต้องว่าเขากินกัน
แม่น
เนาะกินกันก็คือเขาต้องใหญ่เราก็ต้องแยกออก
เฮา ครับ
ตัวใหญ่ต้องแยกออกไปเลี้ยงอีกที่นึงบ่ครับ
ครับ แม่นก็จะมีบ่อผุนเตรียมไว้ก็คือเราเอาเวลายามมื้อแลงกลางคืนน่ะเราจะเห็นดีกว่ากัน
อืม ครับผม
ไต่ไฟมาส่องมึงเลยครับเราก็จะลงไปคัดแยกเอาเลยบัด
อืม ครับผม
คัดแยกเอาตัวที่ใหญ่กว่าหมู่นั่นล่ะเราก็จะเอาจากนี้ไปปล่อยใส่บ่อพุ่นบัด
ครับผมอืม
ครับก็คือเราจะแก้ปัญหาได้ตัวใหญ่บ่กินตัวน้อยนะครับ
ตัวใหญ่บ่กินตัวน้อยถ้า
ครับ
ถ้าเขาโตซ้ำกันเนี่ยเขาบ่กินกันแม่นบ่ครับ
แม่นครับเพิ่นก็จะบ่กินกันถ้ารุ่นใหญ่กว่านี่เรียบร้อยครับ
อ๋อ ครับผม เรียบร้อยตัวใหญ่กินตัวน้อยอื
แม่น <laughs> ครับ
มนี่ครับคือปัญหาเลี้ยงกบเนาะ
ก็เลยเฮา ครับ
แล้ววิธีการลดต้นทุนเขามีแบบใดเนี่ยครับนี่
กบนี่บ่ครับ
ครับผม
กบนี่ก็ใส่อาหารแบบเดียวกัน
ใส่อาหารด้วยด้วยกัน
แม่นแต่ว่าเฮาต้องมีวิธีเฮ็ดอีกแบบเดียวกันแต่ว่าเฮาบ่ต้องปั่นเป็นก้อน
ครับ
ครับเฮาก็เอาไปตากแห้งเลย
อืม
ก็คือเฮาคลุกเคล้าเข้ากันแล้ว
ครับ
เฮาก็เอาไปผึ่งแดดไปเลยเวลาเพิ่นจะคล้ายๆเป็นก้อนเนี่ยนะครับเฮาก็จังเอามาโรยให้กบกินเลย
อืม ครับผม อืมเขาก็กินกินคือกันกับปลาเนาะ
แม่น ครับ
ครับผมโอ้
ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นก้อนจังซี่แล้วก็สามารถนี่ครับคอยเอาออกจังซี่
อืม
ให้เพิ่นกินได้นี่เฮาก็โยนให้ให้รุ่นน้อยกินนะครับนี่เพิ่นก็กินได้
อ๋อ ครับผม อืม
ครับ
นี่คือวิธีการลดต้นทุนเนาะ
แม่นกบน้อยเฮาคือกันเฮาก็เอามาวางไว้ตามขอบบ่อจังซี่ก็ได้ครับวางไว้เลยเดี๋ยวเพิ่นจะมากินเอง
อืม
ถ้าเฮาเอาไปลงในน้ำเพิ่นก็จะละลายลงไปนะ
ครับผม
ก็คือเฮาเอามาวางไว้ตามขอบบ่อนี่
อืม
เวลาเพิ่นหิวนี่ครับเห็นบ่นี่
ครับผมอ๋อเพื่อนเอาขึ้นมากินเองเนาะ
เพิ่นก็จะพากันไปกิน แม่น
ครับผมโอ้นี่
เฮาก็จะเอาโรยๆไว้ข้ามฝั่งจังซี่นะครับเห็นบ่
นี่ครับ วิธีการ
แม่น
เลี้ยงกบแบบลดต้นทุนแบบง่ายๆเนาะ
นั่นครับ ครับ
ก็เข้าใจอยู่เกษตรกรเฮาเนาะต้นทุนโอ้เลี้ยงบ่ไหวดอกเพิ่นว่า
แม่น ครับแม่นแม่นแม่น
ต้นทุนหลายค่าอาหารแพงครับนี่ลองศึกษาเบิ่งครับนี่เลี้ยงไว้กินก็ได้เนาะบ่ต้องว่าจำเป็นต้องขายเนาะ
ต้นทุนหลาย แม่นครับ
เพราะว่ากบตัวหนึงกิโลก็หลายแล้วเนาะ
ครับผม
กบยัดไส้นี่บอกเลยว่าหลัก <laughs> ไม่นึงนี่
ครับ
ร้อยกว่าบาท <laughs> ได้สี่ตัวเนาะ
ครับ <laughs>
โอ้นี่เขาทาดีครับนี่
ครับ อันดับแรกผมว่าเลี้ยงไว้นั่นให้ได้กินก่อน
ครับ
ครับผมสองเฮาก็จะเหลือกินเฮาก็จะได้ขายครับ
ครับผม
เหลือจากหั้นเฮาก็จะได้แบ่งปันญาติพี่น้องเฮาแต่ว่าผมว่าเฮ็ดแล้วบ่ต้องคิดว่าไปหาตลาดไสสิได้ขายบ่เฮาเริ่มเลี้ยงไว้ให้ได้กินก่อน
อืม
เวลานั้นเหลือกินนี่แหละครับเฮาจะได้ขายเอง ครับผมผมก็เฮ็ดอยู่ตรงนี้ประจำเอาไปเอามาเฮากินเฮากินบ่บ่ไหวแล้วเนาะเฮาก็ต้องได้ขาย ซ้ำกล้วยผมปลูกไว้จังซี่เอาไปเอามาก็ได้กินอยู่หวีสองหวีสองเครือสามเครือเอาไปเอามากินกินบ่ทันจังซี่นะ
ครับผม
เฮาก็เลยเอาไปแบ่งปันแล้วก็เอาไปขายตามหมู่บ้านก็ได้ขาย
อืม
นี่ครับ
ครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ อ่าบ่าวน้อง
ครับผม
กบป่าพารวยหลายๆนะครับที่ให้ความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาลดต้นทุนเนาะ
ครับผม ครับ
วิธีการเฮ็ดอาหารแบบ จังใด บ่ต้องไปสิ้นเปลืองกับหัวอาหารหลายเนาะ
แม่นครับ
ครับผมพอใดสนใจก็ติดต่อมาหา อ่า น้องบ่าวน้องได้
ครับผม
นะครับผม ในช่องกบป่าพารวยเป็นเพจเนาะเข้าไปติดตามเข้าไป
แม่น ครับ
เบิ่งกันได้นะครับวิธีการเลี้ยงหลากหลายอยู่ในหันเนาะ
แม่น ครับสิมี
ช่อง
สิมี YouTube
ครับผม
ครับแล้วก็เพจ
ครับผม
ครับก็
ช่องเดียวกัน
แม่นก็เป็นกบป่าพารวยคือกันครับเทิงเพจเทิงอันนี้แหละครับ
ครับผมครับ ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ